วิ่งในปีนี้ ฉันจะต้องเป็นฝ่ายชนะอย่างแน่นอน เพราะฉันได้คิดค้นสูตรมากมาย สูตรแรดจระเข้แมงมุมและยีราฟบอกเลยว่าสกัดแบบเข้มข้นมากๆ <laughs> เจ้ายีราฟนี้ฉันใช้ประมาณ สิบห้า ล้านตัว ส่วนเจ้าแมงมุมนี้ประมาณ สามสิบ ล้านตัว และจระเข้อีก ห้าพัน ล้านตัว และแรดฉันได้ไปขโมยที่พิพิธภัณฑ์มาด้วย ประมาณ ห้าสิบ ล้านตัว บอกได้เลยว่าน้ำยาของฉันนั้นเข้มข้นมากเหลือเกิน <laughs> เอาละค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Merge Animal ทรี ดี นั่นเอง ก็เป็นเกมแนววิ่งนะคะ แล้วก็สามารถเอาน้ำยาพวกนี้นะคะ ฉีดเข้าไปในร่างกาย และเราก็จะกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาด <laughs> เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่จะเริ่มใช้เจ้าน้ำยายีราฟนะคะ โดยการฉีดเข้าไปที่หัวของมัน อ้าวเดี๋ยว <laughs> ฉีดพิษ โอ้โห ฉีดที่หน้าอกก็สามารถเห็นผลนะจ๊ะ อ่า เอาละ แล้วก็น้ำยาเจ้าแมงมุมไปด้วย นี่ ฉีดเข้าไปที่นมเลย โอ้โห กายร่าง กายร่าง อ่าฮ่าฮ่าตอนนี้นะฮะ ยีราฟผสมแมงมุม <laughs> ยีราฟผสมแมงมุมว่ะ เออ มาต่อไปนะคะ หาง ส่วนหางเนี่ย พี่ก็ใช้น้ำยาจระเข้นั่นเองนะคะ โดยการฉีดเข้าไปที่ขาเลย เอาละตอนนี้ร่างโคลนของฉันก็เสร็จสมบูรณ์นะ มีหัวเป็นยีราฟ มีแขนเป็นแมงมุม และมีหางเป็นจระเข้ เอาละเรามาเริ่มต่อสู้กันได้เลยเว้ย เกือบตกปีนขึ้นเอ้ย ว่ายังไง ว่ายังไง สู้ฉันไม่ได้หรอก บอกเลย ฉันคิดค้นพัฒนาสูตรมาเยอะแยะมากมาย มาว่ายว่ายโอ้ย จะว่ายน้ำแต่กดผิด <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย อย่าวิ่งแซงฉันชี่ โอ้ย วิ่งแซงฉันชี่ โอ้ กระโดด กระโดดขึ้น มา รอบนี้ฉันขอปีนละกันนะ อ่า ทุบอิฐไปสิ ฉันขอชนะไปแล้วกันนะ <laughs> ตอนนี้ฉันได้คิดค้นพัฒนาเจ้าเหยี่ยวมาแล้ว รอบนี้ฉันใช้เหยี่ยวประมาณหนึ่งร้อยล้านตัวกันเลยทีเดียวเชียวนะ เรียกได้ว่าเป็นการหาที่ยากลำบากมากๆ เอาละฉันจะทำการฉีดเข้าไปในร่างโคลนของฉันนี่แหละ หาฉีดเข้าไปที่ต้นขาเลย ว้า มีปีกแล้ว ตอนนี้ฉันสามารถใช้ร่างโคลนบินเข้าไปซื้อกับข้าวให้ฉันได้แล้ว ฉันไม่ต้องใช้รถเปลืองน้ำมันด้วยนะฮะ ต่อไปนะคะ พี่ก็จะใช้น้ำยาแรดนะคะ โดยการฉีดเข้าไปที่หน้านั่นเองนะคะ เพื่อจะได้มีหน้าเป็นแรดนั่นเองนะคะ <laughs> เป็นไง แรดมีปีก อ่า นี่ไง สุดยอดปะล่ะอ่า ต่อมานะคะพี่ก็จะใช้น้ำยาเจ้าแมงมุมนี่แหละฉีดเข้าไปเพื่อเพิ่มแขนฮะเวลาปีนป่ายจะได้ปีนไวขึ้นยังไงล่ะสุดยอดไปเลยแล้วก็อ่าใช้จระเข้นะคะเพื่อทำให้เรามีหางนั่นเองนะคะเวลาว่ายน้ำเนี่ยจะได้ว่ายไวขึ้นกว่าชาวบ้านเขานั่นเองนะคะอ่าอ่าเดี๋ยวก่อนอ่าอะไรล่ะยังไม่ได้ฉีดเลย <laughs> ลืมฉีดยาเอาละคราวนี้ละเราก็จะไวขึ้นนะฮะสามารถว่ายน้ำไวแล้วก็บินได้ด้วย เตรียมตัวสตาร์ทไปยูฮู บินได้ว่ะเออพวกนายบินไม่ได้หรอกขอมาว่ายน้ำโชว์เลยมานี่เป็นไงล่ะว่ายน้ำไวกว่าชาวบ้านเลยนะฮะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีสิ่งก่อสร้างมีสิ่งก่อสร้างปีนขึ้นไปอ่าเวลาปีนแล้วก็ปีนไวขึ้นนะคะเพราะว่าเรามีหลายมือกันเลยทีเดียวเชียวนะคะเออนี่มาอุ้ยมีระเบิดอยู่ข้างหน้าด้วยอ่ะแต่ว่าทำอะไรพี่ไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่าพี่นั้นแข็งแกร่งเกินไปตอนนี้ฉันได้คิดค้นน้ำยาเจ้าลิงบาบูมาแล้วนะคะอ่ามาเรียกว่าลิงบาบูหรือเปล่าวะ <laughs> จำไม่ได้กิงคองหรือลิงบาบูอะไรสักอย่างเอาละเราจะมานั่งเสียเวลาอยู่เลยใช้น้ำยานี่ฉีดเข้าไปอุ้ยเดี๋ยวก่อนฉีดผิดจุดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ฉีดผิดจุดว่ะโอ้ฉีดเข้าไปจะฉีดตรงไหนก็ฉีดได้นี่ตอนนี้นะคะเราก็มีมือที่ส่งพลังมากๆเลยนะคะนี่พร้อมจะตบทุกคนให้กระเด็นไปนอกโลกเลยนะฮะอ่าที่ขาดไม่ได้เลยนะคะคือหางจระเข้นั่นเองนะคะฉีดเข้าไปฉีดฉีดที่ไหนดีฉีดที่ขาแล้วกันรอบนี้อ่าอาจจะได้ผลไวนี่ว่ายน้ำไวขึ้นรอบนี้นะคะจะอ่าขาดปีกไม่ได้อีกเหยี่ยวนะคะไม่ใช่เหยี่ยวเอ้ยอินทรีสิเออนกอินทรีนะคะ <laughs> ขอประทานอภัยในการเรียกชื่อผิดด้วยนะคะ <laughs> คราวนี้หน้านะคะหน้าหน้าพี่จะใช้อะไรดีเฮ้ยถ้าเราใช้น้ำยาแมงมุมผสมไปด้วยนี่มันจะได้ไหม ลองดูนะคะ โอ้โหไม่เปลี่ยนว่ะ อ้าวจบเลยนะฮะพี่ใช้น้ำยาบาบูหมดแล้วโอ้โหพี่ใช้น้ำยาลิงหมดแล้วว่า โอ้โหผิดพลาดทางเทคนิคโอ้ยขอโทษด้วยนะคะทุกคนโอ้โหไม่น่าลองเลยอ่ะไม่เป็นไรรอบหน้านะคะโอเคเราก็ฉีดเข้าไปเลยนี่ หน้ายีราฟเริ่มแล้ว <laughs> เอาละเกมเริ่มแล้วบินได้โอ้โหตอนนี้แชมป์สองสมัยของเราก็ยังเก่งเหมือนเดิมและเขาสามารถบินได้แล้วหางของเขาก็สามารถกระดิกได้ด้วย <laughs> เฮ้ยปีนโอ้โหรอบนี้มีอุปสรรคด้วยโอ้โหรอบนี้มีหินด้วยมาเดี๋ยวจะว่ายน้ำให้เด็กมันดูนะคะนี่ว่ายน้ำให้เด็กมันดูว่าเป็นไงล่ะตามกันไม่ทันเลยใช่ไหมล่ะมาเดี๋ยวจะต่อยกำแพงให้ดูแล้วกัน อ่าเรียบร้อย เฮ้ยก็คนมันเก่งอะนะ เอาละรอบนี้เพื่อนของฉันให้น้ำยามา รอบนี้ฉันไม่ได้คิดค้นเองนะ เป็นน้ำยาเต่าล้านปีมีอายุประมาณล้านปีนะครับผมอ่าฉีดเข้าไปเลย เรียกเดือว่าสุดยอด item นี่มีกระดองแล้ว ไม่ว่าใครจะยิงมาหรือว่าปาก้อนหินใส่ฉัน ฉันก็จะสามารถหุบเข้าไปในกระดองเพื่อป้องกันตัวเองได้อ่าที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหางจระเข้นั่นเอง โอ้โห ฉีดเข้าไปในกระดองเต่าเลยเหรอ <laughs> โอ้ฉีดทะลุเลยไม่ได้ไม่ได้ฉีดไม่ได้ ฉีดที่น่องแล้วกันนะ โอเค รอบนี้นะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำยาริงบาบูของเรานั่นเองนะคะนี่ นี่ครบครันนะฮะรอบนี้เราก็จะใช้อ่า หน้าแรดของเรานะฮะนี่ฉีดเข้าไปในหน้าเลยชึบอืมตอนนี้ก็แข็งแรงสมบูรณ์แล้วนะคะอ่ายิ่งนับวันนี่ร่างโคลนของเรานี่ก็ยิ่งแข็งแกร่งนะคะเราไปรับชมในการต่อสู้และวิ่งฝ่าฟันกันเถอะเอาละเริ่มได้อ่ะถ้าจะว่ายน้ำให้ดูนี่ เป็นยังไงล่ะว่ายโคตรไวแล้วก็จะใช้หมัดกังหันลมนะฮะต่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยแซงมาได้ยังไงอ่ะนิสัยไม่ดีเลยแชมป์ฉันจะต้องเป็นแชมป์สี่สมัยให้ได้มาฉันจะปีนให้ดูแล้วกันอ้าวเดี๋ยวก่อนต่อยผิด ต่อย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะต่อยผิดทิศอ้าวเฮ้ย what ติดเฉยเลย เฮ้ยการแข่งขันเมื่อกี้คือแบบพี่ติดอะไรไม่รู้อะ <laughs> คืองงมากเลยนะเนี่ย อะไรมันจะโชคร้ายขนาดนั้นคือแบบแพ้แบบงงๆเลยนะคะสงสัยเกมจะบั๊กนะคะไม่เป็นไรฮะเริ่มสู้กันใหม่เลยดีกว่านะคะโอ้โหเมื่อกี้เกือบปลดล็อกอ่าน้ำยาเสือแล้วว่าเสือชีต้าหรืออะไรไม่รู้พี่มองไม่ทันนะคะเมื่อกี้ โอ้ได้แค่มาครึ่งเองอ่ะไม่เป็นไรนะฮะโอ้ ฉีดเข้าไปต่อนะคะเอาละต่อมาพี่จะมาฉีดหางจระเข้นั่นเองนะคะเพื่อให้เรานั้นมีหางนะคะจะได้ว่ายน้ำได้ไวขึ้นนั่นเองนะคะอ่า อ่าต่อมานะคะพี่จะเอาหน้าอ่าหน้าแรดเหมือนเดิมไม่ใช่ไม่ใช่กดผิดกดผิดโอ้ยกดน้ำยาผิดขอโทษอ๋อ โอ้โห อ้าวเราสามารถสวมกระดองเต่ากับปีกได้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหเพิ่งรู้นะเนี่ยพี่คิดว่าถ้าฉีดเจ้าปีกไปแล้วกระดองเต่าอาจจะหายไปก็ไม่นะคะโอเคคราวนี้เราก็จะสามารถเอาชนะได้แล้ว เอาละรอบนี้ฉันจะต้องเป็นแชมป์สี่สมัยให้ได้เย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 ้ แกอย่ามาสู้กับฉันนะเว้ยปีนปีนปีนรอบนี้ฉันจะไม่ติดอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีอุปสรรคมีอุปสรรคโอ้โห มีอุปสรรคฉันก็ไม่กลัวเพราะว่าฉันนั้นไวมากๆมีระเบิดอยู่ข้างซ้ายนะคะโอ้โห มาอุ้ยรอบนี้ต้องใช้หมัดค่ะไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าพี่นั้นพลังเหลือล้นนะฮะเรียบร้อยเป็นแชมป์สี่สมัยแล้วยูฮู